ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดปัจจาวันที่7ธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมพลิกทันทีล่าสุดคอมเมนต์จนต่อครับถึงกับวงแตกเพราะไทยเรานั้นประจานน็อกคาที่กับเวทีโลกกลางยูเอ็นกันเลยพร้อมกับอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนณปัจจุบันตอนนี้นะครับที่คอมเมนต์ก็ยังยั่วยุไม่เลิกรวมไปถึง พื้นที่กองรับป้าที่3หรือว่าโซนภาคเหนือของเราก็ยังมีความตึงเครียดขั้นสูงมากๆนะครับเราก็มีการยิงเตือนไป4ีนัดบริเวณแนวเขตชายแดนฝั่งไทยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่า,ขาเขมรเองนะครับก็ยังมีดีท่าไม่หยุดไม่หย่อนเพราะเท่าที่มีข้อมูลในตอนนี้ฟังของเขมรครับตึงกําลังตลอดแนวเลยส่วนฝั่งไทยเราเนี่ยก็ตั้งฐานประชิดกับทหารขาเขมรบางจุดเนี่ยห่างกัน แค่50ถึง150เมตรก็คือคุยกันเนี่ยได้ยินกันชัดเจนเลยบางพื้นที่นะครับเขมรก็จะรุกค,คืบเข้ามาตั้งฐานทหารเนี่ยใกล้กับฝั่งของไทยเราซึ่งเราเองก็ประชิดฐานด่า,าเนเขมรเหมือนกันแล้วกําลังพลเนี่ยก็เรียกว่าไม่น้อยไปก่อกันจริงๆแต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่ตรวจพบโดนของเขมรครับเริ่มที่จะบินว่อนสังเกตการฝั่งไทยเราอีกแล้วก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากกรณนนี้ก็หายไปพอสมควรนะแล้ว กลายเป็นว่าขมรนบินว่อนแบบนี้เราเนี่ยก็จับภาพได้ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยบวกกับยังมีอีกหนึ่งรายงานนะครับที่ขมรนยังพร้อมรบอย่างต่อเนื่องเมื่อในช่วงเช้าของวันนี้เพจทางการทาหารของขมรมนครับมีการเผยคลิปนํากําลังพลนั้นพลึบชายแดนใกล้กับพื้นที่ภูมะเขือรวมไปถึงสร้างบังเกอร์ปืนใหญ่ก็เรียกว่า ยังคงมีความพร้อมเหมือนเดิมกับขเมนนะส่วนเราเองนะครับเราก็พร้อมเหมือนกันพร้อมที่จะตอบโต้100%แต่ว่าไม่ใช่เราที่จะไปเปิดก่อนซึ่งก็ต้องรอให้ขเมนเปิดก่อนแต่ขเมนดูแล้วเขาน่าจะไม่เปิดเราอย่างแน่นอนนะครับก็น่าจะย,ยั่วยุเราไปแบบนี้เหมือนก็มีอยู่รายงานหนึ่งครับก็เหมือนคล้ายกับต้องร้อยมีความชอบธรรมก่อนซึ่งความชอบธรรมนั้นก็คือขาที่8เหมือนเรารอโดนครับตอนนี้จะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะขเมนก็รู้สึกว่าจะตึงกาลังไว้ตลอดแนวเหมือนกันแต่ที่บอกเลยครับบางจุดเนี่ยมันห ก,ก็ได้ยินก็กลายเป็นช่วงนี้นะครับที่ไม่ค่อยจะมีคลิปจากฝั่งออคเมนมากเท่าไหร่ปกติเนี่ยคเมรนจะลงแบบทยอยลงเยอะมากเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนโดยก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่า หลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ต้องปรบมือให้กับคณะทูตของฝั่งไทยเราที่ฟาดขเมเขมกลางเวที UN เลยครับเรียกว่าเป็นกา,ารประจานต่อหน้าเวทีโลกครับแล้วแบบนี้เราก็จะมีความได้เปรียบเมื่อเราแฉไปแบบจัดหนักจัดเต็มจนหนึ่งน่ามเขมเนี่ยลุกขึ้นมาประท้วงแบบไม่ยอมให้เราเปิดคลิปการวางทุนระเบิดของขเขมเลยซึ่งก็เป็นฝั่งไทยเราครับงัดหลักฐานโชว์เวทีอัตว่าคาตาเลยว่ากัมพูชานั้นลอวางทุ่นระเบิดใหม่โดยจะใช้กลไกย n รตรวจสอบข้อเท็จริงเพิ่มมากขึ้นเป็นการช็อกที่ประชุมตวันตกเลยครับที่เราเปิดไม้เด็ดแบบนี้โดยการเปิดคลิปเปิดภาพเปิดเอกสารที่ระบุว่ากัมพูชาหรือว่าเขมรนั้นวางทุ่นระเบิด PM2 ครับตามแนวชายแดนหลังจากมีฝั่งไทยเราเนี่ยเจ็บหนักต่อเนื่องเจ็ดนายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วเราเนี่ยก็มีหลักฐานชัดเจนก็คือคลิปที่เขมรนั้นทิ้งโทรศัพท์เอาไว้นะครับในฐานพรานย,ยาวจงงังหวัดสีสเกตซึ่งเราก็ยืนยันว่าทุ่นระเบิดนั้นเป็นของใหม่ครับไม่ใช่ของเก่าสมัยส,ยสงครามโดยคณะผู้สังเกตการอาเซียน ตรวจสอบพร้อมกันแล้วระบ,บุว่าทั้งหมดเป็นนักระเบิดใหม่ที่ถูกวางขึ้นมาใหม่แต่ขเมนครับในตอนที่ประชุมกันนะขเมนก็ตอบโต้แรงทันทีก็บอกว่าไทยกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานเอกสารของไทยไม่มีการพิสูจน์ไทยไม่ทําตามระเบียบแบบทวิภาคีก่อนและก็ไทยพยายามทําให้เกิดการประชญหน้ากันซึ่งขเมนตอบโต้ไทยเราไม่จบเลยนะครับเพราะว่าเหมือนจะอัดอั้นตันใจนะกำหนดเวลาเนี่ยมันเลยออกไป2นาทีนะครับเขาใจพูดไปแค่2นาทีเท่านั้นขเมนก็พูดเกินครับจนหนึ่งขั้นถูกตัดใหม่ คือมีไม้เด็ดสําคัญคือพอคอมเมนบอกว่ากล่าวหาโดยม่มีหลักฐานแบบนี้เราก็เลยเปิดคลิปในที่ประชุมให้ดูเลยนะครับคอมเมนต์นะบ,บอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะซึ่งรายละเอียดสําคัญที่เราชี้แจงกับคณะ U n ไปนะครับก็บอกว่าเราเนี่ยจะนําเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมนะเพราะว่า,าทหารไทยเราได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องแล้วการวางทุระเบิดใหม่ของคอมเมนก็เป็นการละเมิดอ,อนุสัญญาตาว่าอย่างร้ายแรงไม่ต้องการการเมืองและก็ต้องปกป้องประชาชนและก็ทหารฝั่งไทยเราโดยก็เป็นคลิปเมื่อวันที่8มิถุนายนนะครับก็จะแสดงถึงทหารกั ฝึกวางทุ่นระเบิด p m 2ครับรูมหนึ่งภาพวันที่19สิงหาเนี่ยทางกพูชากําลังวางทุ่นระเบิดจริงโดยเราก็ส่งเอกสารไป108หน้าให้กับทางยูเอนเนี่ยตรวจสอบพ่อได้จริงเป็นที่เรียบร้อยก็ยังยืนยันนะครับว่าเราโป่งใสที่สุดเปิดประเทศเอ้ทีเนี่ย เข้าไปตรวจสอบหรือว่าองค์กรท่ามทุ่นระเบิดเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้เลยถ้าเกิดคอมเนบริสุทธิ์ใจจริงๆก็ควรยอมให้ UN เอครับตั้งทีมตรวจสอบอิสระซึ่งก็ยังมีเพิ่มเติมอีกครับที่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยสำนักทุนระเบิดของพวกเขาก็มีการกล่าวหาฝั่งไทยเราเกี่ยวกับการรุกรานและก็ดึดครองแผ่นดินของกัมพูชาโดยมีการกล่าวหาฝั่งไทยเราต่างๆนานา แล้วก็มีการเปรียบเทียบฝั่งไทยเราครับว่าเป็นโจรที่ฟ้องเจ้าของที่ดินดูดูครับสิ่งที่เขามิทนทกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามีหลักฐานขนาดนี้เราแบบประชุมกลางยูเอ็นขนาดนี้เขามรก็ยังจะไม่ยอมรับอีกแต่ผมก็เชื่อว่านานาชาติเนี่ยเขารู้อยู่แล้วอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันตรวจสอบได้จริงๆแต่ว่าฮุนเซนนี่แหละที่พยายามเบี่ยงเบนประเด็นก็มีการบอกว่าโพสต์เฟซบุ๊กนะครับสอนไทยเราบอกว่าควรหานักแสดงและก็ช่างภาพเนี่ยจัดฉากลอบวังระเบิด ให้เนียนกว่านี้ถ้าอยากให้คนเชื่อเนี่ยสิ่งที่ฮุนเซนนะครับแสดงออกมากับรายงานล่าสุดแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วผมเชื่อว่าเราได้เปรียบนะกับการที่เราเปิดแบบนี้ไม่งั้นเขมีเขาไม่ประท้วงแบบยาวเหย็ดจนถึงขั้นเกิดเวลาที่ทางยูเวนเนี่ยให้พูดประท้วงหนักมากนะครับแล้วประท้วงดีทีกันหนึ่งหนึ่งสองวันเลยเราก็จี้ปมไปจุดนี้แหละครับปมทุนระเบิดที่ ขอมเมนเองรู้สึกว่าจะง่อยกับตรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับกลายเป็นเฮ้ยขมเมนยัยุตามแนวชายแดนนะแต่ว่าเราใช้วทีโลกเนี่ยกดนันขมเมนกับการบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นทุเิดใหม่แล้วคุณเนี่ยหลอกเอาเงินนาชาติมาเยอะเหลือเกินแต่ว่าไม่ได้มีการเก็บถึงแม้ว่าจะเก็บเนี่ยแต่ก็ไปวางใหม่อยู่ดีมันก็มีค่าเท่าเดิมก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันนะครับ สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนฝั่งไทยเราตอนนี้สถานการณ์ก็น่าจะคงยังเงียบกันอยู่แต่ไว้ใจขมินไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับรายงานล่าสุดโยกมาฝั่งพื้นที่กองทับปพที่3กันบ้างนะครับเพราะตอนนี้ตึงเครียดขั้นสูงสุดแล้ว เนื่องจากทหารเมียนมาครับพยายามบุกโจมตีฐานทหารฝ่ายตรงข้ามชิงพื้นที่คืนริมแม่น้ำเมยซึ่งล่าสุดเนี่ยมีลูกระเบิดวิถีโค้งหลุดข้ามมาตกยังฝั่งไทยเราหนึ่งลูกแล้วก็เป็นฝั่งไทยเราครับก็เลยยิงกระสุนควันเนี่ยเตือนไปถึง4นัดพร้อมกับเร่งประกาศเตือนคนไทยให้เข้าที่ปลอดภัยเร็วที่สุด เพราะสถานการณ์เนี่ยกลับมาตึงเครียดอีกแล้วซึ่งมีทั้งอาวุธหนักหรือว่ากองทัพเมียนมาครับได้นํากําลังรุกบุกเข้าโจมตีฝ่ายต่อต้านที่วางกําลังสกัดกัน้นบนเส้นทางพื้นที่ฐานป่าศักครับซึ่งางนาน้นกล่าวเนี่ยก็อยู่ทางเข้า ฝั่งตรงข้ามกับไทยเราแล้วจุดยิงปะทะกันอยู่ริมตะลิ่งแม่น้ำเมยอนะครับห่างจากชายแดนไทยของเราเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือเดินข้ามฝั่งกันได้เลยโดยการยิงปะทะครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นหา่านเป็นมานะที่มีการเสริมกําลังจำนวนมากแล้วก็เปิดฉากระดมยิงปืนกลหนักแล้วก็ปืนสงครามเข้าถล่มฐานฝ่ายตรงข้ามเลยจนกระสุนเนี่ย ลอยตกมายังฝั่งไทยเราหลายตัวหลายนัดนะครับแต่ที่น่าตกใจที่สุดเนี่ยมันมีลูกระเบิดแล้วก็อาวุธหนักด้วยที่ยิงข้ามมาฝั่งไทยเราซึ่งสกอรราชมนูครับก็ยิงโต้กลับไปด้วยกระสุนควันจํานวน4ี่นัดแต่สถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่ไาวนะครับยังตึงเครียดกันอยู่มากๆแล้วเราเนี่ยก็ต้องเฝ้าจับตากันเป็นอย่างดีเลยเพราะชายแดนฝั่งพม่าเนี่ยก็ไม่เงียบนะครับไม่เงียบมาตั้งนานแล้วนะรอบก่อนหน้านี้ที่จะรบกับขมรที่จะประทะกับขมรกับฝั่งไทยเราเนี่ย เราก็มีการส่ง S16 ขึ้นไปทีช่ชายแดนฝั่งพม่าบ่อยๆหลังจากเรดาร์เนี่ยตรวจจับได้เพื่อป้องกันการลุกล้ําแล้วช่วงนี้ครับชอรกราชมนูเนี่ยก็ยิงเตือนตามกฎบ่อยมากๆหลังจากกระสุนสู้รบของฝั่งพม่าเนี่ยลอยข้ามมาตกยังฝั่งไดเราอันนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการประทะก,กันโดยตรงแต่สิ่งที่เราโดนเนี่ยมันก็เป็นอันตรายมากๆเลยเกี่ยวกับลูกระเบิดของฝั่งพม่าเอง ก็คงต้องรอดเดตติดตามกันนะครับแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชายแดนภาคเหนือชายแดนภาคอีสานเนี่ยจะล่าใจไม่ได้เลยซึ่งเราต้องให้กําลังใจพี่น้องทหารไทยเราและก็พี่น้องตามแนวชายแดนที่อยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการนัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบายใน t ร e l อง i n g of PM n ม o m i n ท s not to remove them มอเหมชกอันี้อห้ีนกลนกลานี่ไปยัอกลาไหยินัย We also obtained images recorded on the nineteenth of august twenty twenty five showing Cambodian soldiers and placing the PMN two mine. These were obtained via the telegram application under the phone owner's account. Forensic analysis identified one individual in the images as a Cambodian officer.